ส่องความเคลื่อนไหว IG แมทสงกรานต์หลังฝ่ายชายมีข่าวลือควงดาราสาวมอ ส่องความเคลื่อนไหว IG แมท ภีรนีย์และสงกรานต์เตชะณรงค์หลังฝ่ายชายมีข่าวลือควงดาราสาวมอไปร้านน้ำเต้าหู้ ชาวเน็ตยังคงจับตากันอย่างหนัก เมื่อเพจดังอย่างเจ๊มอย108ได้เปิดประเด็นว่ามีคนเห็นพี่สงควงดาราสาวมอ แต่ไม่ใช่แมทไปร้านน้ำเต้าหู้แถว BTS ช่องนนทรี บานา แค่คนรู้จักแหละเครดิตข่าวบันเทิงช่อง 8 ทำให้ต่อมเผือกกระตุกหนักต่างอยากรู้ว่าดาราสาวมอจะเป็นใคร และเมื่อเข้าไปดูความเคลื่อนไหวของดาราสาว แมท ภีรนีย์ก็จะเห็นว่าเจ้าตัวโพสต์ภาพตัวเองใส่ชุดไทยพร้อมแคปชั่นระบุว่า อยากเกิดก็เปิดมายิ่งทำให้ชาวเน็ตคอมเมนต์กันสนั่น พากันคิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ต่อมา ทางด้านเพจเจ๊มอย108ก็ได้ลงรูปโพสต์ของแมทธิวดีน ที่มีสงกรานต์เตชะณรงค์และมายณภัสสิร่วมเฟรมอยู่ด้วยกันที่สนามกอล์ฟทำเอากลายเป็นที่ฮือฮาชาวเน็ตหลายคนจับตามองกันว่า หรือสาวมายจะเป็นดาราสาวมอตามที่มีข่าวออกไปก่อนหน้านี้หรือไม่ เมื่อเข้าไปดูความเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมของทางแม่สงกรานต์หลังฝ่ายชายมีข่าวลือควงดาราสาวมอ จะเห็นว่าทั้งสองคนก็ยังคงกด follow Instagram กันอยู่ปกติ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหนก็ต้องมารอติดตามกัน